สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีแก้ปัญหาแบตเตอรี่ชาร์จไม่เต็มนะครับ สุดว่าตอนนี้ผมมี 61% ชาร์จไปประมาณสัก 10 นาทีมันไม่ขึ้น มันอยู่แค่ 61% นะครับ <coughs> เราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหาเลยนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้คุณเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ครับ คลิกขวาแล้วก็ดูเมาส์ผมเลยนะครับ ผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะครับ ก็ทำตามเลยนะครับ <coughs> สักครู่นะครับ เครื่องอาจจะช้านิดนึงนะครับ นะครับ นี่นะครับ พอเปิดหน้าตาขึ้นมานี่แล้วนะครับ ให้คุณนะครับ เลือกตัวนี้นะครับ อยู่มองเลยนะครับเลือกไปนะแล้วก็มาที่แบตเตอรี่นะครับเกี่ยวไปนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่2ไว้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ให้คุณคลิกขวาแล้วก็ install หรืออะไรนะครับ <coughs> ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ <coughs> นี่นะครับ ให้คุณคลิกเข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นโหลดแป๊บเดียว แล้วคุณก็โอเค สังเกตเลยนะครับ แบตก็จะหายไปครับ แบบนี้ก็จะหายไป พอนั้นแล้วก็ให้คุณมา shutdown ปิดเครื่องนะครับ shutdown แล้วก็ถอดสายชาร์จออก แล้วก็ให้คุณนะครับ ไปถอดแบตออก แล้วก็ใส่ใหม่ แล้วก็มาเปิดเครื่องชาร์จใหม่เหมือนเดิม มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นอีกครั้งก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ